ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ มาแล้วจ้า เปิดตัวสไตล์แชมป์นะคะ พร้อมกับสกายวิงครับ แล้วมีคู่หูระดับตำนานบลูดราก้อนด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจบิน Channel ครับแล้ววันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างแบบเวอร์วังสุดๆเลยค่ะอย่างที่เจ๊ได้ spoil เอาไว้นะคะว่าเร็วๆนี้นะคะจะมีกิจกรรมมาใหม่นะคะ และไม่นานเกินรอค่ะ วันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน ซึ่งกิจกรรมแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่เลยค่ะชวบนี่เลยครับ Top Up นะคะลายสักขาวสุดเท่ค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะโปรโมทอันนี้ก่อนดีกว่า นี่เป็นกระเป๋านะคะ น้องกระต่ายนะคะสุดเท่และนี่ก็คือนะคะกระเป๋านะคะ น้องกระต่ายสุดเท่นะคะ ลายดำทองค่ะ เพียงแค่เรานะคะ เติมเพชรเข้า ID 199 เพชรนะคะ ก็รับไปเลยนะคะสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกดสุ่มกดซื้ออะไรทั้งนั้นค่ะและยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ นี่เลยครับ และนี่คือลายสักขาวสุดเท่นะคะ เพียงแค่เรานะคะ เติมเพชรครบ 499 เพชรนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ และกิจกรรม 2 อย่างนี้นะ และกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรม Top Up นะคะ และกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรม Top Up ตัวนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ ถึงวันที่ 15 นี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะคะ หาจัดกันด้วยนะคะ และนี่เลยนะครับ เปิดตัวสไตล์แชมป์นะคะ พร้อมสกายวิงนะคะ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมกันเลยค่ะ ข้างในว่าจะเป็นรูปแบบไหน เข้ามาในรูปแบบนะคะ ตู้สุ่ม 8 ทีนะคะสำหรับใครที่เห็น spoil กันไปแล้วว่าโหโคตรสวยเลยพี่ โคตรเท่เลยอยากได้นะคะ นี่เลยครับ สมการรอคอยของน้องๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าท่านี้โคตรเท่จริงๆฮะ นี่เลย มาในรูปแบบตู้สุ่ม8ทีนะคะ หมดไปผู้พิทักษ์นะคะคอสมิกนะคะ นี่เลยนะคะโอ้โห แล้วก็จะเป็นท่าเปิดตัวอลังการงานสร้างแบบนี้นะคะ มาในตู้เดียวกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะสำหรับการเล่นก็คือเรานะคะ เอาสิ่งที่ไม่ต้องการนะคะ ออกไป2อย่างนะคะ ก็คือเราคิดว่าเราไม่อยากได้อะไรมากที่สุดนะคะ เอาออกไปเลย โอเค กดตกลงค่ะจากนั้นก็เหลือแค่สิ่งที่เราต้องการนะคะ เหลืออยู่ 8 อย่างนะคะ เราจะสุ่มนะคะ รอบแรกอยู่ที่ 9 เพชรนะคะ และรอบอื่นๆนะคะ ก็จะคูณถัดไปนะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะทบไปเป็น 29 เพชร 39 เพชร 49 เพชรอะไรอย่างงี้นะคะ49 199 299 399 499 นะคะ ครบ 8 ทีค่ะหรือถ้าใครนะคะที่ดวงดีก็จะสุ่มออกภายในแบบไม่กี่ครั้งนะคะ ไม่กี่ครั้งก็อาจจะสุ่มได้แล้วหรือเปล่า หรือบางคนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าสุ่มไปโอ้โหไม่มีทางได้แน่นอน ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะเพราะตู้นี้นะคะเขามีการันตีค่ะ สุ่ม8ทีการันตีค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะคะ และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ กิจกรรมนะคะ Sky Wing ตัวนี้พร้อมกับสัตว์เลี้ยงนะคะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ ถึงวันที่ 20 นี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาหาจับจองนะคะ เติมเพชรแล้วก็มาสุ่มกันด้วยนะครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลลี่บินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย